สบายดี สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนต้องดีมแบบโคตรโคตรดีใจเลยเนาะเพราะว่าแบบ มีคุณลุงใจดีจากฝั่งไทย ที่ใจดีแล้วก็สนับสนุนน้องดีมเนาะนี่ อันเพื่อนได้ฝากเงินไว้ให้น้องดีมเนาะ สิบสองพันห้าร้อยบาทเนาะตกเงินลาวก็ได้อยู่สี่ล้านสี่แสน น้องดีมก็ได้ไปฮับเงินมาแล้วแบบหลังจากเลิกจากโรงเรียนเนาะก็แบบ ไปฮับมาเลยน้องดีมกับน้องดาซ้อนกันมา แต่น้องดาเปลี่ยนเครื่องน้องดีมก็สิมาเว้าก่อนนะเนาะคุณลุงเนาะเห็นว่าอันนึง อันแบบ เพิ่นอยากให้น้องดีมซื้ออันเพิ่นส่งเงินไปดีมซื้อโทรศัพท์ให้เลยล่ะซื้อโทรศัพท์เนาะ จำนวนเป็นเงินลาวก็สี่ล้านสี่แสนแต่แม่เวิร์ดยังบ่ฮู้ได้ทุกคนเพราะว่าน้องดีมหาแต่มาฮอดเงินเมื่อกี้นี่น้องดีมก็แบบดีใจอันมากเลยเบิ่งแม่เวิร์ดก็คือสิดีใจก็สิเอิ้นแม่เวิร์ดมาแม่ แม่
ไม่ยัง
มาพี่แม่
ไม่ยัง
เออมาพี่นะ นั่งนี่
เนี่ยอะไรเอาจังมา
เออบ่แม่นหยัง เจี๊ยะ
โอ้สบายดีทุกคน
<laughs>
เอาเอามาจะใส่
เออแม่ลูกเก็บได้ว่ะลูกเห็นวางอยู่อันแถวโรงเรียนนั่น
ว่า ลูกใส่ว่าเงินห้วยครูอาจารย์ลูกบ่ไปส่งคนใดไป
โอ้ยบ่แม่นดอก
เบิ่งไล่กว่านี้ไม่นับมึงดู ว่าสี่สี่ล้านกับสี่แสนเมื่อเงินห้วยครูเฮียลูกไปส่ง
บ่แม่นมัน บ่
ไปไปให้พ่อประกาศเลยว่าห้องไผ่เราไปส่งเพิ่นเงินไล่ปานนี้มันจะเอามา
ลูก
ส่งลูกยังได้ไล่เป็นลูกมาจะใส่
เอาเก็บเอาอยู่นั่นแหละ
ปะเอาไปส่งเพิ่นคันเก็บ
เว้ย
เอา
เว้ยของลูกล่ะ
เอาไปส่งเด้อ
น่าลูกว่าส่ง
บ้าไผ่บอกลูกเฮ็ดเงินห้องเฮา
อ้าว
ป้าเป็นไผ่เพชรเฮียไล่ปานนี้
ตอนทำอิฐก่อนลูกก็เห็นด้าก็เขียวเล่นไปจับเอาลูกก็เอ้า
บ่ส่งเพิ่นเลยซะ
เอ้าบ่เห็นว่าเป็นไผเห็นตกเฮียอยู่หั่นเนาะ
ดีแล้วลูกเก็บมา ถ้าเป็นประกาศทั่วทีปนี่เขาผู้ใดก็ว่าโอ้ของของเข้าเลยหั่น
สนุกไปได้
บ่อย่าไปส่งคือเก่าเลยเนาะ
ถามถามทุกคนได้เนาะ
เอาแม่ไว้ส่งเพิ่น
ว่าถามทุกคนก็ได้น้องดีมถ่ายคลิปไปแต่เหียนเนาะว่าอ่าน้องดีมเก็บได้อยู่บนหันนะทุกคนเนาะเออก็ของน้องดีมเอ้ย เงินหลายวันนี้ไผสิส่ง
โอเค
เยอะ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้
ว่าเป็นไผ
อันเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามมาทุกคน เพิ่นอยู่ประเทศไทย เพิ่นบ่กล่าวนามว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะแต่เพิ่นอยู่ประเทศไทยที่เป็นคุณลุงแบบใจดี ฝากเงินมาให้น้องดีม ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่
มีบอกกันเลยเนาะ <laughs> อุ้ยบอกแม่ล่วงหน้าเลยค่ะมันคนปุนให้จังไดนี่นะ
อืม
บอกเอาเงินไล่ไปยังบ่บอกแม่
บ่ฮู้ <laughs> คนปุ่นก็เล่นหนี
ไปลักไปกับน้องสองคนไปว่าบ่มีการบอกอีก
อืม
มันสิเซอร์ไพรส์ว่าซะ
ได้สิบสองพันห้าร้อยบาท
สิบสองพันห้าร้อยบาทวะนี่
เออสิบสองพันเลย
เป็นเงินลาวเฮานี่สี่ล้านสี่แสนโอ้ยเพิ่นก็ใจดีเนาะ
สี่ล้านสี่แสน แบบน้องดิมยังบ่เคยจับเงินหลายเป็นทุกคนที่หาด้วยตนเอง
เอิ้นพ่อมาได้แม่มาแสดงความดีใจได้แม่ว่ามันไผเอาเงินให้ลูก่ไล่ป่านนี้นะ
พอแล้วมาพี่แม พอแล้วพอแล้วพอแล้วหายไปใส่แล้ว
จ๊ะเอ๋ทุกคน เป็นยังเด้ออดี
นี่พอแล้วก็มาแล
สบายดีเด้อทุกคนสบาย
้วฮะ
แม่เสื้อบอกว่าเขาเก็บได้
ดีเด้อ
เสื้อป่ะแม่
ก็เสื้อเลยเนาะแห่งช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าเงินเดือนพนักงานเพิ่นออกเนาะก็ว่าเพิ่นเก็บเงินห้วยเงินหยังยันว่าเงินเพิ่นตกเนาะ
อื
แล้วมันไผ
ม
บ่เก็บเงินได้ใช่ไหม
ไผโอนให้ลูกลูกคือบ่บอกบ่ได้บอกแม่เด้
เอ้า ก็อันคุณลุงตัวที่เพิ่นฝากมา
โต
เอ้ย คุณลุงอันที่ฝากฝากมาให้ลูกอันซื้อขาตั้งกล้องกับไม้กันสั่นเห็นดิ
โอ้
คนเดียวกัน
อ้าวว่ะโอ
ผู้เดียวกันวะนี่
เลย
้
โอ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณลุงเนาะที่เพิ่นอันได้สนับสนุนน้องดีมมาโดยตลอดเนาะ
้
แม่น
เป็นเป็นคนเดียวกันบ่
เนาะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อทุก
เป็นคนเดียวกัน
บัดตอนที่เพิ่นอันโอนมา
คุณลุงเด้อขอบใจเด้อ
ซื้อค่าตั้งกล้องกับอันไม้กันสั่นนั้นเพิ่นให้แม่พาไปเอานะบัดงวดนี้เพิ่นเฮ็ดเซอร์ไพรส์แม่ขนาดเลยกับน้องด้าโอ้บ่ได้เรื่องเด้อสองคนให้ได้แม่ใจหายหมด
แม่ฮู้ เซอร์ไพร ส์ อืม เด็กดี
โอ้เด็กดี
สิได้โทรศัพท์ใหม่แล้วบัดนี้เนาะดีใจแล้วเนาะ
ไม่ใช่ แบบอันเพิ่นมาแบบเนี่ยซื้ออันขาตั้งกล้องมาอินบอกภาพยังสั้น ซื้อไม้กันสั้นมาพัดภาพแบบมัววันที่ซื้อโทรศัพท์มาก็สิแบบ perfect เลยแหละ
โอ้เพิ่นฝากมาให้ซื้อโทรศัพท์เนาะ
จับได้ทุกคนให้จับ
อ่าทุกเงินหลายเด้อ
เพราะแล้วบ่เคยจับเงินหลายขนาดนี้
นับเรื่องหันสี่ล้านสี่แสนว่าซั่น
สี่ล้านสี่แสนวะนี่
อืมสิบสองพันห้าร้อยบาทคน
ว่าอัน สิบสองพันห้าร้อย
อืม ว่าแท้ได้อเนาะ
ก็สิเหลือเพิ่นค่าค่าทำนอกธรรมเนียมเดี๋ยวเนาะก็เหลือ
ใบห้าสิบพันใบละแสน
อืม
โอ้เนาะเพิ่นยังฝากมาให้น้องดีมเนาะเพิ่นอยู่ต้นน้องดีมเนาะ
ต้นน้องดีมบ่มีโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์เก่าๆโอ้น้องด้าเพิ่นรักดีใจอยู่ข้างล่างอยู่ได้โทร้
น้องดีมน้องด้า อ่ะ ดีใจดีใจโอ
ศัพท์อันใหม่คือกันนั่นเด้น้องด้าก็ได้
แต่พอแล้วก็ยังบ่มีโทรศัพท์ใช้มีแต่โทรศัพท์โทรออก
โทรศัพท์น้อยๆถูกเอาเข้า
โทรออกโทรเข้า
สามนิ้ว ของแม่เวิร์นก็ค้างๆมีแต่ของน้องดีมแม่จังเลย
อืม
แม่นแท้ว่ะนี่
เอากระเท
เพิ่นฝากแท้ว่ะนี่
ฝากเท
ว้าได้เนาะ
อืม
เพิ่นฝากซื้อโทรศัพท์บ่
สี่ล้านสี่แสน
แมน
ทุกคนแม่บัวยังบ่เชื่อปะเนี่ย
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อประมาณหมื่นหนึ่งนี่ก็โอเคแล้วเนาะ
โมมือหนึ่งสิ
เออเพิ่นก็ว่าประมาณแล้วเพิ่นแม่นบ่
แม่นเพิ่นบอกว่าให้เลือกเอาเครื่องดีๆเลยเนาะ
เดี๋ยวนั้นก็ย่างคารถเนาะให้คารถ
ค่ารถไปเวียง
เออลูกก็ซื้อประมาณหมื่นหนึ่งแต่ว่าเออสิจากสิบพันเลือกให้มันเลือกหน่วยประมาณสิบพันหันแล้วก็อันเลือกอันตัวสองพันห้าลูกก็
ซื้ออยู่เวียงมาซื้ออยู่บ้านเรา
จ้างรถ
จ้างรถน่ะซื้อให้ซื้ออยู่ประมาณหน่วยหนึ่งสามล้านบาทเนาะ
ให้สามล้านปลายเนาะ
แล้วเลือกหันลูกก็จ้างรถมันก็พ่อเด้
แมน เออจ้างรถไปกับพ่อ
ให้พ่อพาไปเนาะ
บางทีสิได้อันนั้นไปบ่ไทยคลิป
หรือว่าขี่รถจักรไปบ่
นั่นแหละที่รู้จักแบบสิได้แบบไทยธรรมชาติเนาะแต่ว่า
อ่า
<laughs> เออพอดีเนาะพอดีอันเอาเนาะค่าน้ำมันไปกลับแล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวใส่
อ้าคุณลุงเพิ่นนี่ก็ใจดีใจดีหลายเนาะจัง
แม่น
แม่นล่ะบ่เนาะ
ใดก็เอาอวยพรเพิ่นแหน่ให้ไอ้ดีมกับด้าร่ำรวย
ก็ขอให้คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ให้เลื่อนชั้นทุกปีทุกปีคุณลุงให้น้องดีมกับน้องด้ามาส่ำใดก็ให้ได้ได้หลายขึ้นทวีคูณหลายเท่าเลยเนาะก็ขอให้แบบพยาธิโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาแบบแตะต้องครอบครัวคุณลุงให้ปลิวไปไกลๆเนาะให้คุณลุงไปมีแต่สุขภาพแข็งแรง
ได้จับ
แม่นละ
พอก่อนนะ
ให้ประสบผลสำเร็จทุกหน้าที่เวียกงานเด้อขอบใจที่ว่าอุดหนุนน้องดีมน้องด้าเนาะที่ว่าครอบครัวน้องดีมน้องด้าก็พอแล้วแม่เวิร์นก็มีแต่ส่ำนี้แหละเนาะ <laughs> ก็บ่อั่นบ่มีเอ่อบ่มีอันน่ะ
สนับสนุนได้เท่าที่เต็มที่
อืม
บ่มีทางด้านเงินเงินงบประมาณหลายที่ว่าจะสนับสนุนลูกก็พอแต่ว่า
ให้เติมบัตร
พอ <laughs> เติมบัตร
<laughs> ให้เติมบัตรแล้วก็สะดวกเวลาเนาะพาไป
เออ
แม่น
บ่เฮ็ดพาน้องเฮ็ดคลิปประมาณนั้นนี่เนาะแต่เซียนมีเงินจำนวนหลายไปซื้อโทรศัพท์หันยังบ่
น่ะ
บ่มี
ทันได้เทื่อเนาะแต่พอแล้วยังบ่ได้ใช้โทรศัพท์เทื่อเนาะ
ได้ใช้โทรศัพท์โทรออกโทรเข้ากดสามนิ้วเลยแหละ
มีแต่อยู่เฮือนมีแต่โทรศัพท์แม่เบิร์นแล้วก็ของน้องดีเออของน้องดีมเนาะเออแม่เบิร์นก็ใช้ใช้โทรศัพท์แม่ดีมก็ราคาอยู่ประมาณเบิ่ง
เออน้องดีม อืม
สี
ตอน่
สี่สามสาม
สี่พันวะ
หึ
สามพัน
บ่แม่นห้าว่ะสามพันบ่ฮอดสี่พันเนาะ
อ่า
สี่พัน
ของแม่เบิร์นซื้อสี่พันโทรศัพท์แล้วของน้องดีมก็สี่พัน
แม่น สี่พันทุกคนเมื่อนี้ก็ถ้าถ้าบ่แม่นนอนย้อนอัน
นะ
น้าสาวเพิ่นก็แบบน้องดีมก็บ่มี YouTube เป็นของตัวเองเนาะ
เออของ เพราะว่าอัน ตอนนั้นแม่ไปซื้อโทรศัพท์แม่เบิร์นแล้วก็อัน
อืม
น้องดีมมันอยากได้เฮ็ด YouTube แต่ว่าแม่ว่าบ่มีเงินซื้อประมาณนี้แหละเนาะซื้อหน่วยเดียวของแม่ไปใช้ครอบครัวก่อน
บ่มีเงิน แม่
อืม
แล้วพอดีน้องสาวแม่เบิร์นก็เลยอ้าวน้องดีมมีความตั้งใจมันก็เลยสนับสนุนซื้อให้อีกเครื่องนึง
แอน เครื่อง
ในราคา สี่พัน เท่ากันเนาะในในตอนนั้นแล้วก็น้องดีมก็ได้เริ่มเฮ็ด YouTube มาเลยเนาะแล้วก็จังฮู้จัก
YouTube
เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็เห็นใจเพิ่นก็สนับสนุนจนมาฮอดทุกมื้อนี้แล้วก็
แม่น
ครั้งแรกๆก็ได้เงินเติมบัตรเนาะทวิตเนาะ
ตึมบ้านแล้วก็วันนั้นก็ได้ค่าตั้งกล้องที่คุณลุงเพิ่นซื้อให้แล้วก็
ต่อมาก็ได้ค่าตั้งกล้อง มาได้ไม้กันสั้น
ไม้กันสั้น
โอ้
แบบ
เออ
ล่าสุดมานี่แห้งให้
<laughs> โทรศัพท์บอ
ให้โทรศัพท์เนาะ
อืม
คุณลุงเพิ่นก็แบบสนับสนุน support น้องดีมกับน้องด้าแบบสุดๆเลยเนาะ
โอ้ทางบ่ใจดีดิ เพิ่นบ่ใจดีดิ แม่นแล้วเนาะถ้าเพิ่นบ่ใจดีแท้ๆเพิ่นก็บ่ฝากมาแล้วเนาะ
แม่น
ต้องเป็นผู้ใจดีแท้ๆเพิ่นจึงฝากมาให้
ฝากก็บ่แม่นจำนวนเงินน้อยอีกนะทุกคนแบบเงินแบบหลายเลย
เนาะ นั่นแหละ ตก ตกเป็นเงินลาวเราสี่ห้าล้านมันก็บ่แม่นน้อยเนาะ
แล้ว สี่ล้าน สี่ล้านสี่แสน
มัน
สี่ล้านนี่ถือว่าเป็นเงินเดือนของพ่อกับแม่น้องดีมนี่ รวมกันเดือนเดือนหนึ่งเดือนปลายนี่ได้
แม่น
เออ
จั่งใดก็
จังใดก็
จั่งใดก็ขอขอบใจเด้อลุง
แม่นแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ
ลุงจากฝั่งไทยเนาะที่สงสารน้องดีมน้องด้าเนาะ
แม่น
อ่าต่อไปน้องดีมน้องด้าก็ต้องตั้งใจเฮ็ดคลิปแล้วก็ต้องต้องเพิ่นเพิ่นว่าอยู่หั่นอีกใดเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นว่าน้องดีมต้องกตัญญูเพิ่นว่าต้องทำงานช่วยพ่อแม่
อืม
แล้วก็เป็นเด็กดีเพิ่นว่าเนาะเป็นคนเด็กดีของสังคมเพิ่นว่า
เฮ็ดตลอด
เอา
ได้เนาะ
อืม
ต้องทำตัวดีๆเป็นเด็กกตัญญูเพิ่นว่าถ้าว่าเป็นเด็กดีแล้วเพิ่นก็สงสารเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิ สิช่วยเหลือตลอดเพิ่นว่าน่ะเนาะคันว่าเฮาเป็นเด็กดีหยังนะช่วยเหลือ
เลย
นั่นแหละ
สังคมช่วยเหลือพ่อแม่เพิ่นว่า ให้ทำงานบ่ให้ตั้งใจเรียนเพิ่นว่าเพิ่นเน้นมาอีกได้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็โอ้เพิ่นเป็นห่วงเป็นใย
ขอบใจเด้อที่ช่วยที่ช่วยแนะนำน้องดีมน้องด้าช่วยพ่อพ่อแล้วแม่เวิร์น
เป็นแบบเพื่อนก็แบบเป็นห่วงเป็นใยอย่างน้องดิมน้องด้าเนาะแล้วก็
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อทางคุณลุง
เพิ่นได้สร้างคลิปนั่นเด้บอกให้ให้เบิ่งเด้ให้บอกว่าน้องดีมต้องเป็นแนวนี้ต้องเป็นแนวนี้เพิ่นว่าต้อง
เนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปวิดีโอแล้วเอารูปครอบครัวน้องดีมน้องด้าเนาะเป็นแบบเป็น
ตั้งใจเฮ็ดคลิป อืม
อ่า
เพลง
เอามื้อหน้ามื้อหน้าเฮ็ดเอาลง
แนะนำ
YouTube ให้เพิ่นเบิ่งหน่อยเด้อ
<laughs>
แล้วก็ ที่ที่อันขาดบ่ได้แท้ๆก็คือ เอฟ ซี แต่ละคนแหละเนาะ
แม่น
ทุกคนก็ได้ช่วยก็ได้ช่วยในการเบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิปให้น้องดีมเนาะ
เบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิป
แม่นๆๆขอบใจเด้อเบิด
เบิ่งแบบมาตลอด
ให้เบิ่งโฆษณาให้น้อง
ทุกคน
เรื่อย
ดีมหลายๆให้ให้ให้บางบางคลิปให้ให้ได้ให้ยอดให้ฮอดหนึ่งเหรียญให้น้องดีมเนาะตอนนี้ให้อัน
ๆให้ได้หนึ่ง
<laughs>
มีคลิปคลิปหนึ่งหันทะลุไปฮอดศูนย์จุดเจ็ดสิบสี่แล้วยังบ่ฮอดหนึ่ง
คลิปหนึ่ง เจ็ดสิบสี่ บ่ฮอดหนึ่งเหรียญ
โอ้หนึ่งเหรียญจะคลิปบัดนี้เนาะ
แต่ละคลิปยังบ่ได้ฮอดหนึ่งเหรียญ
ยัง
อ้าวน้องน้องด้าจังได๋คือเฮ็ดเหงาแท้บัด
ของน้องดีมน้องด้า
ว้าวทุกคนนี่
บ่ดีใจว่าสิได้โทรศัพท์
เงิน
น้องด้าซึ้งใจแหง
ซึ้งใจจนปากแม่ออก
อ่ะให้น้องด้าเว้าได้น้องด้าอยากเว้าอันใด
น้องด้าอวยพรเพิ่นแน่ลูก เอาเพิ่นแน่ อวยพรคุณลุงเลย
ก็ขอให้คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ถ้าเฮ็ดเวียกก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่วนครอบครัวของคุณลุงก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา โควิดก็ ไปไกลๆขอให้แบบปิ้ว
แบบไป
มาแตะต้องบ่ได้นะทุกคน
แม่น
อ่าแม่เบิดก็อีกเทื่อนึงเนาะขอขอบใจคุณลุงหลายๆเด้อที่อันฝากเงินให้น้องดีมซื้อโทรศัพท์เนาะ
ขอขอบคุณมากๆนะคะ
แล้วก็ขอขออวยพรให้คุณลุงหันจงมีสุขภาพแข็งแรงนะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีความสุขทั้งส่วนตัวแล้วก็ครอบครัว ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมหวังทุกประการเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ
การเลย แสน
แล้วก็ แบนมือไปเพิ่นว่าขอให้ได้แก้วมณีโชคว่าซั
อื่
นเนาะ
ม แม่ลูกอยากได้ได้นะของแม่นะนอนนอนหลับให้ได้อย่างวะ ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนี่อยากเป็นอะไรไหมเนาะ
เด็กก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะขอขอบใจหลายๆ
ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบใจคุณลุงมากๆ
ขอให้คุณลุงท่านประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งเด้อนะ
น้องด้าหายไปไหน
เอาพ่อ ที่คุณลุงให้น้องดีมน้องด้ามา
สำใด
ซำใดเนาะขอให้ลุงท่านได้กลับคืนหลายกว่า
ก็ขอให้ลุงได้ลาย เป็นทวีคูณพันเท่าตื้อเท่าเลยเนาะ
ร้อยเท่า
แบบนับบ่ถ้วนเลย
แม่นแหละขอบใจหลายๆเด้อทางคุณลุงฝากจากฝั่งไทยพร้อมด้วย เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ให้สนับสนุนน้องดีมน้องด้าในการเบิ่งคลิปในการกดไลค์กดแชร์กด
อืมเล่นพัดแล้ว
อ่าให้คอมเมนต์เนาะสิ่งที่ดีสิ่งที่
บ่ดี
อ่านั้นต่างๆเพื่อให้น้องดีมน้องด้ามีการพัฒนาเนาะ
ว่า แม่น
มีการพัฒนาอ่าจากสิ่งที่บ่ฮู้ก็ให้มีอันสิ่งที่ฮู้ไป
ที่ฮู้
แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
จากน้องดีมคนบ่มักปาก
อ่า
ก็เริ่มหน่อยนึง
เกือบฟังสิบ่ทันแล้วทุกคนเนาะ
เดี๋ยวนี้ฟังบ่ทันละ
<laughs>
ตะกี้น้องดีมบ่ปากเลยไปในบ้านไผก็ว่าน้องดีมบ่ปาก
อืม
โอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมกับครอบครัวก็จังไดก็ขอขอบคุณคุณลุงอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ลุงแบบใจดีแล้วก็แบบมีเมตตาต่อน้องดีมกับน้องด้าเนาะได้ฝากเงินมาให้น้องดีมได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่
โอ้ดีใจนำ
แม่นน้องดีมว่ามื้ออื่นเช้าบางทีก็สิเดินทางกับพ่อแล้วเนาะไปนค้รหลวงเวียงจันทน์
โอ
ถ้านั่งไปซื้อแล้วก็น้องดีมยังสิถ่าย
เดี๋ยว
เออ
เบิ่งอีกเนาะว่าน้องดีมซื้อโทรศัพท์รุ่นใด
แม่น รุ่นใด
ราคาเท่าใดแล้วสิแจ้งให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะ
โอ้
แม่
ว่าน้องดีมจะจะเงินจะพอบ่หรือจะบ่พอ
ซื้ออยู่บ้านเฮานี่บ่ได้หวะ
แม่น
อันอยู่บ้านเฮาหันไปเบิ่งแล้วเนาะมันมันบางรุ่นก็แพงโพดประมาณสินะแล้วบัดรุ่นบัดถูกโพดแล้วก็อย่าทันถูกโพดเพิ่นยันมัน
บางรุ่นกับ บ่ดี
ยันน้องดีมเพิ่นบ่มักเป็นรุ่นมันบ่ถูกรุ่นที่น้องดีมอยากได้เนาะแต่เฮาจะไปเบิ่งอยู่อัน
แม่น ศูนย์อยู่เวียงจันทน์
อยู่ศูนย์เนี้ยอยู่เวียงจันทน์เลยว่ามันมีหลายรุ่นให้เฮาได้เลือก
แม่นทุกคนน้องดิมไปเวียงน้องดิมก็บ่ได้ไปลิ้นใส่บ่ได้ไปถ่ายบ่ไหนทุกคนเบิ่งเด้อมีแต่ถ่าย
เนาะ เน้นไปเอาโทรศัพท์อย่างเดียว
มีแต่ถ่ายแบบแบบไปเอาโทรศัพท์อย่างเดียวเนาะเพราะว่า <laughs> บ่มี
เวลาสั้นเนาะ
บ่มีงบ
บ่มีอันบ่มีงบไปเที่ยวใส่เนาะถ้าอันมีน้องดิมก็อยากไปแบบเออไปถ่ายวันนี้บนนั้นบนนั้นบนนี้ให้ทุกคนเบิ่งแต่น้องดิมไปพัดมีงบแต่ไปเพียงไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็เติมน้ำมันกลับไปกลับเนาะแล้วก็
งบประมาณเลย
บางเทื่อก็สิจ้างรถโดยสารไปเนาะแต่ว่าบางเทื่อก็พอแล้วจะพาซิ่งมอเตอร์ไซค์ไป
เออ แม่น ซิ่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอเคทุกคนคลิป
มอเตอร์ไซค์ห้างอะไรเนาะ
ถ้ารุ่นเบิ่งว่าน้องดีมน้องด้าจะจะน้องดีมไปคนเดียวเนาะจะให้น้องดีมไปกับพ่อสองคนน้องด้าจะอยู่บ้านกับแม่
ไปด้วยวิธีไหน น้องดาจะสวยเวียกเฮือน
ช่วยเวียก หัว
เออน้องด้าจะเคยจะทำงานบ้าน
ทุกคนถ้าพี่ดีไปนี่น้องได้ได้เฮ็ดเวียกสี่
สี่อย่าง
สี่สี่อย่าง
สี่อย่าง พอน้องดีมแม่นหนึ่งเข้ากับล้างถ้วย
น้องดากับเป็ดกับไรน้ำ
แม่นนะน้องดาก็เฮ็ด
เมื่อเพื่อเมื่อเอื้อยบ่อยู่น้องก็เลยเมาสี่อย่าง
<laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณลุงอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะคะโอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมกับน้องดาพอแล้วแม่เวิร์นก็สิขอตัวลาไปก่อนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องดาแต่ต้นจนจบ
ราคาเอ็มอาริกาซีเป็ด
จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องดาคลิปต่อไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปรอลุ้นเด้อว่าทุก
อ่ะทุกคน
แกล้งแม่เนาะโอ้ยโอ้
คนว่าน้องดี <laughs>
แม่เสื้อเลยได้ว่าได้เก็บเงินนี่นะ
เก็บเงินได้จ้ะ
เนาะ
โอ้ยไผสิเก็บได้หลายปะนี่แม่ก็สร้าง
เนาะ
เอ้าอย่างว่าคือแม่ว่าช่วงนี้เงินเดือนพนักงานออกเทื่อเขาเงินห้วยเขาเฮีย
เว้า บ๊ายบาย